แพรวพราว แสงทองฟาดแรง คนใกล้ตัวชอบยุแยงคนอื่นให้เกลียด จากกรณีหมอลำสาวแพรวพราว แสงทองกับยูทูบเบอร์ดังบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะจบลงแล้ว หลังจากบิ๊กประกาศยุติบทบาทในวง พร้อมประกาศทั้งสองฝ่ายตอนนี้โสดร้อยเต็ม เหลือแค่หน้าที่พ่อและแม่ร่วมกันเท่านั้น แต่ดราม่าอื่นๆยังคงตามมาเรื่อยๆ ล่าสุดแพรวพราวได้โพสต์อีกครั้งผ่านทาง เฟซบุ๊ก พร้อมระบุข้อความว่า ก่อนข้ามฝั่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพรุ่งนี้เช้า ป้าลุงให้กำลังใจและอยากให้ครอบครัวกลับมาเหมือนเดิม นี่คือคนที่รักเราจริง แต่บางคนมีแต่ยุยงส่งเสริม โทรไปยุแยงคนนั้นทีคนนี้ที ให้เกลียดเรา ทั้งที่เคยกินอยู่ที่นี่และรับเงินเดือนจากเราด้วย ขอให้เจริญเจริญนะแอดมินก็รู้หมดนะราว่าพูดอะไรบ้างสร้างความร้าวฉานคืองานของนาง ขอบคุณที่มาจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดาราอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ